เราปิดไลฟ์ละพอละเหนื่อยละ
เองพี่ไปชิ้นส่วนที่หายไปไป
เออชิ้นส่วนที่หายไปคืออะไรวะลืมละ
มันจะวาดหนึ่งวาดสองแล้วคนที่สามคนที่วาดหนึ่งจะหาย
เฮ้ยเอาดิผมไม่ได้เล่นนานแล้วผมมีอะไรจะวาดแล้วด้วย
เฮ้ยใช่เหรอวันพีซฉากหน้าจดจำที่ไม่ใช่
โคตรง่ายใช้ชีวิตแบบนมสด
พร้อมหรือยัง
เฮ้ยพร้อมพร้อม
อยากตัดแว่นแล้ว
ตัดดิ
ตัดทำไมแว่นทำอะไรผิดอ่ะ
ตัดหน้าพี่ก่อนเลย
พี่คนไหนพูดดี
เออ
ฟาร์ม
อ้าวพี่ฟาร์มผิดอะไรพี่ฟาร์มก็มีหัวใจนะเว้ย
แล้วพี่จะลงกับพี่ฟาร์มไหม
ลง
เตียง
ลงหนักเลยอนุญาตเปล่า
อนุญาตอนุมัติ
โอเค
ระบมแน่มึงพี่ตื่นเช้ามาเดินไม่ได้
ปกติก็เดินไม่ได้
มากินข้าวก็ไม่ได้
เอ้ยจะมันเพลงทักษิณเกมมิ่งนี่นะ
สรุปฟ็อกซี่มีพี่สาววะพี่ฟาร์ม
ไม่รู้ไม่ว่าไปแล้ว เตอร์พี่เลยจะบอกได้นะ
ฉันเป็นนายแล้วไงล่ะเฮียไอ้เหี้ย
อาซึเกโดอยู่เบโวอากิอาซึเบ
แล้วพี่จะวาดอะไรต่อเดี๋ยวเว้น
พี่มาพี่ผมว่าพี่เจอวันพีซแล้วเว้ย วันพีซพี่ใหญ่มากๆเลย
วัน
เติมอะไรดี
วันพีซใจฟุกวันพีซพี่เจอวันพีซแล้วไอพี่คิดเลยว่าไอจะว่าวันพีซพี่ฟ้ามันใหญ่ขนาดนี้
นี่ฟุกวาดหรืออะไรนะเหมือนกับพี่ฟาร์ม
ไม่รู้สินะ
ไม่บอก
ไม่ต้องต่อยกันสักวันนะแบบเฮ้ยเพื่อนสบายดีเปล่าไม่บอก
ไม่บอก
พี่นอน
โอ้ชิต
วันพีเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ก็มีวันพีเหมือนกันเฮีย
อยากเห็นเลย
เฮียวันพีมีอยู่จริงพี่ผมว่าวันพีไม่หยุดเลยตอนเนี้ย
วันพีซอะ
มีอยู่จริงอะอันบักเอฟเลยโอ้โหใหญ่มาก
ออกลายได้เหรอ
ผมบอกเลย masterpiece ที่ผมว่ามาเนี่ย masterpiece ทุกรูปผมไม่ได้วาดสิ่งนี้มานานแล้ววันนี้ผมรู้สึกเหมือนผมปลดปล่อยอ่ะ
จริงเหรอมันคืออะไรวะ
นี่รอดูเลยผมแบบ masterpiece ทุกรูปอ่ะพี่จะว่าไอ้เฮียโดนอย่างเงี้ยเลย
เซนเซอร์ให้สนุกนะโอเว่นคุงรู้แล้วทำไมหนวดขาวตะโกนแบบนั้น
เชี่ยทำไมมีแต่วันพีซวันพีซเต็มไปหมดเลย
โอ้ยบอกว่าแบนไปแล้วแบนไปแล้วอย่างเงี้ยผม
อะไรได้หมูฮ่าเหรอ
ไม่ใช่เหมือนจะเป็นหำที่โดน
ขอบคุณที่พูดออกมาตรงๆนะ
ไอ้พูดอะไรนะ
เลี้ยวมือกินดีไหม
โอ้หนวดผมขึ้นอีกแล้วพี่ หนวดผมเริ่มขึ้นอีกแล้วพี่ช่วยด้วย โอ้ยหลักพ่อเลยสัตว์โกคูกูเหลืองเชียวเมื่อกี้
อะไรเหลือง
สี
yellow
สีหน้างูของมึง
เย็ดแม่
อุ้ย
ทำไมมีฟลุกอยู่ในนี้วะ What
เออคนแย่เลย
นี่คืออะไรวะ
แวมไพร์
มีคนถามผมว่าเทคนิคในการวาดอะไรอย่างนี้พี่เอาตัวอย่างมาจากไหนครับไม่ต้องยากเลยครับผมก็แค่เปิดกางเกงแล้วก็วาดครับถูกต้องครับ
ผม มอง
มองเห็นด้วยเหรอเล็กขนาดนั้น
รูปคมเลย
ยังแสดงว่ายังใหญ่ไม่พอโอเว่นต้องใหญ่ขึ้นอีก
เหี้ย
อย่านะ กูรับความเสี่ยงไปด้วยเลยเนี่ย
พี่ต้องไปโทษโอเว่นเลยที่พูดอย่างนั้นออกมาโอเว่นต้องพูดว่าขอโทษครับพี่ผมจะไม่พูดอีกแล้วพี่ก็จะลดขนาดลงให้มันเล็กลงเรื่อยๆเว้ย
พูดเลยโอเว่น
ขอโทษครับพี่
เอาพูดจีนซะงั้น
โอ้โห เฮ้ยไอ้โดนออกไลฟ์แล้วพี่ช่วยด้วย
ไอ้เหรอ
ขี้เล็บเลย
นึกถึงคนกินข้าวหน่อย
ใช่
เฮ้ยกูว่าไม่ทัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมพี่
เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูชอบประโยคเมื่อกี้ว่ะ
เอ้ย
ไอ้หัวเหลืองมันชื่ออะไรนะเซอิเสือ
เจนนิเฟอร์ใช่
นี่คือ
กำลังหนึ่งหนึ่งกับเนซึโกะเลยตอนนี้
What?
กำลังจะสู้กันเลย
สู้กันเหรอ
สู้จริงนี่สู้จริงคือ
สู้กันที่ไหนพี่
สู้กันแบบไหนน่าจะเล่นมวยปั้มกัน
เสียงเป็นไงพี่เล่นมวยปั้ม
ตับ หยุดดิแต่ก็ตัดออกหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยนิ่ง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 ชิงเชียงอันจีเจียงฉางจีโน่ทุกวันนี้กูแบบว่านี่ไอวอเตอร์ไอนี่ยึดประเทศกูไปแล้วล่าสุดแม่งมีร้านไก่ทอดเจ๊กมาเปิดข้างๆบริษัทกูอีกกูจะพูดภาษาจีนแล้วเนี่ยนี่ชื่อฟ้าเรามาเนี่ยตอนเนี้ย
นี่ผม
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ
อ้าวไวจังอ่ะ
โอ้
อิ่มเลยผมอิ่มแล้วผมไปนอนดีกว่า
กดเลยละกัน
กูว่าไหล
เฮ้ย
จำไม่ได้
เฮ้ยสวัสดี
เฮ้ยมินเนียน
เฮ้ยวินเนียนว่ะ
เฮ้ยเนียน
ทำไมไม่เคยเจอมินเนี่ยนวะ
ไม่กลายเป็นมินเฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้เหรอ
มาแล้วนะ
คือพี่เห็นเป็นรอยเงามือพี่ก็เลยนึกว่า
อ๋อ
มั่ว
ไม่เคยเห็นพรุ่งนี้
มั่ว
ไม่
มูหา
เปล่าทำไมถึงรู้ว่าเป็นของฟุก โคตรแย่เลยไหนบอกแบน
แบนไงคนอื่นอะแบนพี่เล่นได้คนเดียว
บัวเดี๋ยวด่า
เฮ้ยมันลบ background หมดเลย
แล้วกบไม่หาย
มันกลับบ่อยเลย
คือ
บอกแน่
ฉันเองไงล่ะคนที่วาดอะเอ้ย
อะไรกันเนี่ย
เหี้ยต้นไม้แดงน้ำไม้
ใหญ่โอ้โหใหญ่มาก
ต้นไม้แดง
โคตรอูเลย
ยิ้มเลยใครอ่ะ
อ๋อ
อืม
ท็อกซี่ในเกิดใหม่พี่ต้องเทพ
วาดไม่ได้
อ๋อ
ไม่เห็นได้ว่าอะไรล็อกซี่เนี่ย
อ๋อ
เมกุมิน
โอเคเป็นกูเป็น
มันเยอะเลยไม่กู
โอ้โห
ใหญ่มากๆโคตรอูมเลย
ใหญ่มาก
ไม่มุกอ่อน
<laughs> ไปของผมแม่งเหลือแต่แบบนมอ่ะแล้ว
เอ้ย
นี่
เดี๋ยว
นี่ไงต้นไม้เหมือนกัน
คนเดิมรู้ได้ไง
เออวันเนี้ย
พี่ดูชื่อผมดิ
พี่นนท์จริงด้วย
โปเกมอน
อ่ะเติม background ให้
เฮ้ยน่ารัก
ตัวแกเชมโบ
ถึงโอเว่นมันจะเป็นอะไรวะ
ลงเล่นสาย
ปราสาททราย
น่ารัก
กลายเป็นดิโต้เลย
เปลี่ยนสี
ไอ้เราฉากหลังหายหมดอ่ะแม่งแบบโอ้ยเฮีย
เป็นสี
อ๋อ
อันนี้ดำน้
มันคืออันนี้เหรอ
ถ้าดิโต้มันดำน้ำไม่ได้นะ
ที่ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ
มันมาแต่สีฟ้าเหรอ
มันมาใช่มันมาแต่สีฟ้า ฉันอยากมี
อยากมี
ร้อง
ชีวิ
ชีวิต
เลย
ต
ำมาแบบมีแค่เส้นไม่มีสี
ลง
คุณน้อง
อย่างเฮีย
พี่โดน
ไม่ต้องร้องนะจ๊ะ
โดน ATR
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ย
เฮ้ย
เช็ค
โอ้ย
แขนได้อ่ะ
ทำไมมันถึงเป็นช้างอะตอนนั้น้น่ะ
แจ ง
ไม่คุณเลย
เชีย
ลงสีให้
อุ้ย
ดูดียังสวย
เลย
ลงสีให้แต่เส้นก็จะหายปะ
เออเส้นหาย
ขอเปลี่ยนเรื่อง
เหลืออยู่หน่อยเหลืออยู่หน่อยเดี๋ยวเส้นจะอยู่
เปลี่ยนเรื่อง
มาถึงผมแม่งเลยเต็มหัวกับปากอะ กูก็เลย
โคตรเหี้ย อย่างเหี้ยเลย
มันดี
เฮียอะไรเนี่ย
แพนเวียซอมบี้
ไม่ โคตรแย่เลยรีบไปดีกว่า
นี่มันเป็นแบบคนท้อง
โอ
อ๋อ
นั่ง้ก่อน
น่ารักเลย แม่นี่
แล้วพี่มึงเลียท้องทำไม แม่
รับ
พี่
งเลีย
รัก
ฟาร์มพี่ฟาร์มมาคนข้างบนไปไหนแล้ว
หนึ่งคน
ไม่รู้เลย
อ๋อนี่ไงมันดูกับโกคูเสร็จก็เกิดมาเป็นเด็กคนนี้ไง
ไม่
ทำไมไม่วาดเบจิต้าไปเลยมันก็มีฉากทางก่อนเบจิต้าอยู่นะ
ไม่ก็โกหังแขนขาดไงภาคอนาคตอะมันคง
อ๋อโอเค
อ๋อ
โคตรแย่อุตส่าห์ว่าฉากซึ้ง
เสียงฝนเข้าไหมเนี่ย
เฮ้ยวันพีซมีอยู่จริงพี่
เข้าไม่เข้า เฮ้ยวันพีซไงได้เวลาอาชิเกโดยูเมโวเฮ้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่นนท์แม่งแบบโอ้ โอ้
ไอ้สัส
ยเหี้ย แล้วฉาก
ๆขึ้นลาก
ไอ้เหี้
หลังแม่งหาย
ขอบจอเลย
ย
เห็นหูหนูอีกแล้ว
ไปแบบไอ้ เออ
เอ้ย
ยังจะเติมซอสอีกไง
รู้ได้ไงว่าเป็นของตัวเองอะฮะ
อาชิเกโดยูเมโว
เนี่ยจุนเป
เนื้อจุนเปกินสิ
ได้เลยงาม
กินเองด้วยนะ
อร่อยมากๆพี่จะไม่เลื่อนกลับขึ้นไปให้ละกันนะเดี๋ยวเอาไว้ต้องเซ็นเซอร์เยอะ
แอนิเมชันเหรอ ไอพี่เลื่อนกลับไป เยอะเลยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเยอะๆเลย
Thank you ผมว่าไอติมนี่หว่า
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่
อ๋อ
แย่ละ
สี่เหลี่ยมสีดำ
สวัสดีฮะ
เย้
เค
เชื่ออะไรเงี้ย
แม้ว่ามันจะเสี่ยงเดเปอร์
ไม่
เดี๋ยวว่ากินมาไปเหี้ย
กิน
เย่ๆเลย
ไอ้เหี้ย
เกินไป
เป็นลำเลย
โอ
แรง้แน่
ย
แบบพยายาม
ไอ้เหี้ย
ๆโอ้
โอ้โห
พยายามแก้
หลีชีต
ถามว่ามีคนหิวกลางคืนด้วยกินซะเลย
อร่อยเลย
เหี้ยชื่อนี่มันบ้าแล้ววะเนี่ย
โคตรแย่
อร่อยเลย
เอา
พี่นนท์ไปเก็บ
ไปเลย
ไป
กดมาจากไหน
เก็บกดอันนี้ต้องขอโทษคนดูเรื่องหน้าเลยครับที่คลิปนี้แม่งมีแต่เซ็นเซอร์เนี่ย
โคตรแย่เลย
เซอร์เต็มไปหมด
ตื้อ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 
ไม่มีการย้อนกดออกเลย
กดออกเลย
อะไรฟุกมีแต่ masterpiece ทั้งนั้นเลยจะไม่ผลงานอ่ะ
ของพี่อะเหรอ
โคตรแย่
พี่มีความสุขมากเลยวันนี้พี่ได้ย้อนกลับไปในวันวานตอนที่เราเล่นกันทิโฟกันในใหม่ๆ